สวัสดีครับ ผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาไปเมืองบาโกนะครับ แต่ใช้เส้นทางธรรมดา ไม่ได้ใช้ไฮเวย์แบบที่ทั่วไปนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศผู้คนอะไรมากขึ้น เดี๋ยวก็ก่อนออกย่างกุ้งจะผ่านตลาดเป็ดไก่นะครับตลาดสัตว์ปีกของพม่าค้าส่งนะครับ แล้วก็ วิวถนนหนทางบ้านเรือนผู้คนนะครับนะฮะ เดี๋ยวจะมีถ้ามีเสียงบรรยายแทรกอยู่ในคลิปเนี่ยจะเป็นของเพื่อนผมครับมิสเตอร์ฮอตเซีย hotsia.com ที่ไปด้วยกันเขาอัดคลิปแล้วก็บรรยายผมก็ปล่อยเปิดเสียงไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวชมคลิปกันนะครับ
Yeah, in healing for selling, yeah.
Yeah.
Main market.
ตลาดไก่
What is the name of the market?
Yeah, Chebe chicken and duck market. Yeah.
Shebe Chicken and Duck Market.
Chebe is a chicken.
And what about duck? How to call duck in duck in
Duck bear.
Bear.
Bear, yeah.
Chick bear.
Chebe market.
Chick bear.
Chebe Z. Market is a Z.
Chick bear Z.
Yeah, Chebe Z.
Z.
Town name is a Mingla Township.
ไปชมบรรยากาศกลางเมืองของย่างกุ้งนิดนึงครับตอนนี้ผมออกจาก ตัวเมืองมาประมาณสัก10 กิโลได้ครับก็ที่แรกคิดว่าก็น่าจะไม่มีพวกบ้านคน อาคารพาณิชย์แต่จริงแล้วก็มีครับ ย่างกุ้งก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะครับตอนนี้ บรรยากาศออกมา10 กิโลแล้วครับผมอยู่บนเส้นทางที่ จากย่างกุ้งจะไปที่บาโกหรือว่าพะโค มี วังบุเรงนองนั่นแหละครับที่ผมกำลังจะไปวันนี้ห่าง50 กิโลครับ ตอนนี้น่าจะเดินทางมาสักประมาณสัก50 กิโลแล้วก็เหลืออีก4 ส่วน ครับ4 ส่วน 5นี่แม่น้ำอะไร
What is the name of this river?
Yeah. Muye.
ฮะ
Muye.
มโมเย
Yeah.
แม่น้ำหมู่เย่
Muye the
มโมเยอะไรเนี่ย ครับก็ออกมาได้พอสมควรแล้วครับ เมื่อกี้ที่มีเสียงแทรกเข้ามาเป็นเสียงบรรยายคลิปของมิสเตอร์ฮอตเซียนะครับ เพื่อน กันที่เราไปร่วมทริปกันไป อันนี้ก็กำลังออกนอกเมืองย่างกุ้งนะครับ ออกมาได้พอสมควร แล้วตรงนี้ก็มีน้ำนะครับ สังเกตด้านขวานี่จะเป็นกำแพงนะครับ เป็นโรงงานสร้างใหม่นะครับ คือเข้าทำนองเหมือนกับ ตอนเราสร้างนวนครสร้างนิคมอุตสาหกรรมแถวอยุธยาเมื่อ หลายสิบปีก่อนหน้านู้นนะครับพม่ากำลังเริ่มทำแบบนี้ครับ แล้วซึ่งผมว่าต่อไปเนี่ยพม่าจะต้องเจอปัญหาน้ำท่วมแน่ๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้พื้นที่ต่ำพื้นที่นานะครับ แล้วก็เปลี่ยนออกมาทำ เริ่มเป็นโรงงานนะฮะเดี๋ยวจะเจอปัญหาในอนาคตแบบเมืองไทยนะครับ ถ้าไม่วางแผนกันไม่ดีๆนะครับ จัวดาจี
Yeah.
จัวดาจี
ก็
Come by boat. I saw many boats.
ผมชอบมากครับที่มีเรืออย่างนี้ โอ้ น่าจะลงไปพายเรือเล่น ตรงนี้ไม่ใช่คลองครับเป็นน้ำท่วมสนาม
สนาม สนามฟุตบอล
ถ้าเกิดพูดถึงชานเมืองนะเปรียบเทียบกับกรุงเทพแล้วนี่ก็ ถ้ายังใช้เรืออย่างนี้ก็เหมือนกับบ้านเราบ้านผมเองเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะครับ รู้สึกคุ้นๆเหมือนกับบ้านอย่างเงี้ยครับ พิตรัสเซียครับเที่ยวสะใจตอนนี้อยู่ในทริปสำรวจพม่านะครับย่างกุ้งแล้วก็กำลังเดินทางจากย่างกุ้งมุ่งหน้าไปที่เมืองพะโค หรือบาโกนะครับ อันนี้กำลังผ่านหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ตลาด โอ้โหสาวเยอะมากครับ
This related to
อืม
Bago Mandalay.
อ๋อไปโกมาเลย
Yeah.
อ๋อโกโมนา
Up Myanmar.
ฮะ
Up Myanmar. Up Myanmar.
อ่าเอาเมียนมา
ไม่รู้ เขามั้งพูด